Here I am where the movie started, facing at a photo they've taken. Space tree flying through the skies and battles happen everywhere.
ครับก็สวัสดีครับ วันนี้เนี่ยผมจะมานะครับแนะนำนะครับกริ่งไร้สายนะครับ ชื่อ Toshino นะครับ ซึ่งตามกระบวนการเนี่ยของการกริ่งเนี่ยเราก็คือง่ายๆคือว่าจะไว้กดเสียงเรียกนั่นแหละ แต่ทีนี้ส่วนนี้ในกริ่งนี้เนี่ยก็จะเอานำมาว่าไว้ในบ้านแล้วก็ให้ผู้สูงอายุได้ใช้หรือจะไว้หน้าบ้านก็ได้ อันนี้ก็แล้วแต่ว่าไป apply นะครับ ก็ตรงนี้เนี่ยผมไม่ได้ของ ยี่ห้อ Toshino มานะครับรุ่น Doorbell Wireless นะครับ ก็อันนี้ผมแกะออกมาแล้ว ก็จะเป็นขนาดที่กระทัดรัดนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ นี่นะฮะ อยู่ที่มืออย่างนี้เลย อันนี้เป็นแบบว่า ไม่ได้ใช้ถ่านนะฮะ ก็คือเสียบไปก็ปลั๊กได้บ้านเลยแหละ นะครับ ซึ่งเขาก็จะให้มาเนี่ยหนึ่งหัว อันนี้ ลักษณะอันนี้นะครับ นี่ก็คือเป็นกาวสองหน้าไว้แปะนะครับ ซึ่งก็กันน้ำได้ส่วนหนึ่ง ทีนี้เนี่ยเป็น doorbell wireless นะครับ ก็จะมีนะครับ ตามอันนี้มีก็คือจะบอก 36 เสียงนะครับ แล้วก็ ในการทำเป็นเมโลดี้ได้ แล้วก็มีฐานให้มาด้วยนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ย ซื้อใน Lazada มา ครับ ก็เดี๋ยวยังไง เดี๋ยวผมเปิดให้ดูก่อน อันนี้เนี่ยเป็นกริ่ง Toshino ก็วิธีเปิดเนี่ยตอนแรกผมก็ว่าเป็นเปิดยากไปหน่อยนึง เพราะตรงนี้มันจะแน่นนะครับ มันจะติดสนิทเลย นี้มานะครับ ก็ค่อยๆงัดตรงนี้ออกมานะครับ งัดออกมา พองัดออกมาเสร็จปุ๊บแล้วเนี่ย ก็จะเจอแผงวงจรข้างใน แล้วก็จะมีซีลนะครับ ตัวคั่นไว้อย่างนี้ ซึ่งฐานตรงนี้เนี่ย ก็เป็นฐานขนาดเล็กกว่าปกตินะครับ ที่ผมเห็น นะครับ ซึ่งเดี๋ยวตรงนี้เนี่ย ผมก็ยังคิดว่าไม่น่าจะหาร้านพวกเซเว่นร้านสะดวกซื้อได้ อาจจะต้องเป็นพวกร้านเกี่ยวกับ อุปกรณ์ไฟฟ้าโดยเฉพาะนะครับ อันนี้ผมดึงออกไปละตัวซีลของเขานะครับ เนี่ยก็เหมือนใส่ถ่านปกติทั่วๆไปนี่นะครับ จากนั้นนะครับ ผมก็ประกบเหมือนเดิม นะครับ ก็กดลงไปนะครับ ปกตินี่แหละครับ ให้แนบสนิทนะครับ กดไปแบบปกติเลยครับ ให้แนบสนิทนะครับ ครับ เมื่อกดตรงนี้เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็จะให้กาวนะครับ แปะ ซึ่งตรงนี้ขึ้นอยู่ว่าถ้าไป apply ให้ผู้สูงอายุหรือจะแปะหน้าบ้านเนี่ย ตรงนี้ก็ได้นะครับ เป็นอย่างนี้ เสร็จแล้วเนี่ยผมก็จะมาทดลองดูนะครับเนี่ยว่าจะเป็นปุ่มเสียงเพลงแล้วก็ระดับเสียง เดี๋ยวผม ลองก่อน เสียบไฟนะครับ ก็เป็นไฟบ้านทั่วไปนี่แหละครับ เสียบไป เสียบเสร็จปุ๊บนี่เป็นเพลงนะครับ ก็ ตรงนี้ก็คือจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ36เสียง36เสียงนะครับก็ตามความชอบตรงนี้จะมีไฟขึ้นด้านหน้า นะครับเดี๋ยวกดก่อน อันนี้เลือกนะครับนี้ก็เป็นต่อไปนะครับเป็น volume เสียง เดี๋ยวจะ นี่นะครับอันนี้จากอันนี้เรียบร้อย ตัวเครื่องนะฮะ ถือว่าดักบาบาดี ทีนี้เดี๋ยวผมจะรอกดกิ่งนะครับอันนี้เผื่อให้ผู้สูงอายุหรือไว้หน้าบ้านก็ได้กด ตรงนี้ความสัมผัสนะครับก็จะ ง่ายครับเข้าใจง่ายๆเลยคือตรงนี้คือกดไปเลยครับ ตรงๆเลยฮะอย่างนี้ครับ ดังใช้ง่ายครับ อันนี้ถ้าเกิดว่าผู้สูงอายุที่มีอายุอยากจะเรียกหรือเราบางทีเราไม่ได้ยินหรือเขาต้องการความช่วยเหลือเนี่ยตรงนี้เนี่ยก็สามารถที่จะเอาไป apply เป็นอุปกรณ์ใช้ในบ้านได้นะครับก็ตรงนี้สามารถหาใน Lazada ได้นะครับซึ่งรุ่นโมเดลของเขาเนี่ยก็คือโมเดล E288WH นะครับก็ตามนี้เลยนะครับก็ถ้าเกิดว่า เห็นใครสนใจนะครับแล้วก็เห็นเป็นประโยชน์นะครับตรงนี้ผมก็ว่าน่าสนใจมากนะครับ โอเค งั้นขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับทุกการรับชมเป็นกำลังใจให้เรามีความสุข ถ้าชอบช่องสไตล์สบาย กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรามีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆออกมา กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะครับ ขอบคุณครับ